จะเอาบักสีดาใส่อันกระถางนี่เนาะกระถางใหม่นี่ดีคักได้เนี่ย นี่ ต้นฝรั่งต้นฝรั่งต้นนี้มีอายุ หนึ่งปีสี่เดือน เนี่ย ปกติเขาจะสูงกว่านี้อีกเพราะว่ามันไปอยู่ใต้ถุนบ้านเนาะ เอาออกมาจากไฟนั่นในเลี้ยงในไฟ ดูรอยตัดนะ มันสูงถ่วมหลังคานะพี่น้อง ก็เลยตัดออกเพราะที่นี่ เพราะที่นี่มันก็เป็นดอกสองรุ่นนั่นแหละขนาดปีเดียวเนาะเพาะจากเมล็ดนะ ซื้ออันซื้อมากินนั่นละและที่นี่หน่วยใหญ่ๆขาวๆนั่นล่ะบัดเทียนั่นเนาะในมัน ปลูกติดเด้อพี่น้องมึงเนี่ยของข่อยเนี่ยบ่อันที่ปีกายข่อยโซ่เบิ่งเจ้าเนาะที่ต้นมันกำลังงามนั่นเอาเขาในบ้านบ่เบิดเป็นบ่ล่ะ ประมาณสิบสามต้นเนาะ เฮาก็บ่สามารถอัน สิเลี้ยงมันไว้ข้างนอกได้เพราะว่าหิมะมามันก็ดับเจ๊งเบิดเลยก็เลยต้องขนออกขนเข้าอยู่นี่ล่ะบัดนี้ แต่ว่ามันหั่น เพราะว่าสิได้ย้ายบ้านยามใดก็บ่ได้ย้ายเนาะ เอาไปเอามาก็สิบ่ได้ย้ายดอกมันนั่นงานใหญ่มันใหญ่หลวงโพดนะ หมายความว่าตั้งแต่นี้ก็เสียค่าซ่อมไปหลายแล้วนะ แบบซ่อมในที่นี้ก็คือว่าซ่อมให้มันดูดีตกแต่งให้มันดูดีภายในภายนอกแต่ตอนนี้เฮ็ดแต่ภายนอกก็เบิดหลายแล้วบัดนี้ก็ สงักไว้ก็เลยว่า ย้ายบ่ย้ายก็บ่เป็นหยังดอก อันจักยามใดสิขายได้มันบ่ล่ะมันบ่ได้ขายได้ง่ายๆเลยพี่น้อง ก็เลยเอออยู่จังไดก็อยู่ได้ดอกเนาะว่าแต่เฮ็ดสวนให้ข่อยนี่บัดนี้พอเพิ่นเฮ็ดสวนแล้วก็บ่อยากย้ายเด้บัดนี้ บ่ขายก็บ่ขายเพิ่นว่าเนาะ เก็บไว้ก็แฮงราคาก็สิ อาจจะดีขึ้นได้จังได๋แล้วเฮาก็บ่ฮู้เนาะ พุ่นแล้วพี่น้องมาเบิ่งผักข่อย ขนาดอากาศหนาวๆเลยนี่เนาะมีมื้อนี่ล่ะร้อนนี่เนาะเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่ อันอากาศมันบ่ค่อยดีปานใด พุ่นน่ะต้นอันนั้นข่อย ต้นบักนาวข่อยนั่นอันซุ่มที่เอาออกมาจากในบ้านนั่นเนาะ ขนมขนุนมีเบิดเด้ของข่อยนั่น แต่ว่ามันเลี้ยงบ่ไหวอยู่ในอันใต้ถุนบ้านน่ะมันสูงท่วม มันสูงท่วมไอ้นั่นน่ะหลังคาน่ะเนาะหลังคาเพดานบ้านน่ะว่าซั่นเถาะ อันนี้ก็สิเป็นพวกข้าวโพงข้าวโพดอะเนาะอันนั้นเป็นผัก อันนี้ต้นบักกรูด ทุกสิ่งทุกอย่างก็แตกยอดออกเบิดนั่นล่ะเพราะว่าเขาเก็บออกเบิดไงมันก็เลยเป็นจั่งซี้เนาะ เด็ดออกใบเบิดน่ะนะไอ้ใบแก่มันเฮาลีออกให้เบิด บัดนี้มันก็สิกลายเป็นสีนั่นน่ะสีเขียวอ่อนนั่นเนาะ นั่นล่ะ มาถ่ายให้เบิ่งว่าสิเอาบักอันบักสีดาลง บักสีดาลงถัง อะไรแจ๊กแจ๊กร้อนเหรอลูก มันคืออบอ้าวแต่บ่มีแดดแต่ว่าอบอ้าวอบอ้าวปั่นจนว่าปลอดสิแตกเด้อข่อยมื้อนี่ฮ้อนหลาย มันเอาแดดบ่มีเด้พี่น้องแต่ว่าเอา เอาฝนสิตกหั้นนะ เบิ่งเบิ่งสภาพบักแจ๊ก มันฮ้อนเสียงมันฮ้อนหลายไปเข้าบ้านไปลูกไป เข้าบ้านไหมไปอยู่ในแอร์นั่นน่ะไปอยู่ในแอร์ก็เห็นแม่ออกมาก็ออกมาคือเก่า จังว่าบ่สบายดูนั่นแหละเดี๋ยวเขาแล่นออกแล่นเข้าเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฮ้อนอยู่นี่เนาะ ในบ้านก็เย็นเจี๊ยบพอออกมาก็หนาวฮ้อนวืดน่ะนะ พอข้างนอกก็เป็นอากาศแนวนี้แล้วพอหนาวหนาวมาบัดนี้บัดสิฮ้อนก็ฮ้อนบึ๊บมาโลดฮ้อนแบบบักปลอดแตกมาโลดน่ะนะ ไผได้สิปรับตัวทันเนาะ สุขภาพก็แฮงบ่ค่อยแข็งแรงเนาะ เอ้าเอ้า กินน้ำสิจ้าแม่เอาน้ำแข็งใส่ให้นะเร็วๆเข้า ปกติทุกมื้อเนาะอากาศมันสิเย็นเนาะ พอมื้อนี้นี่ล่ะฮ้อน หมาก็บ่เป็นตานั่งซ้ำ อ้าวไข้แน่บาดนี้ลมลมมาแล้วลมมาแล้ว โอ้ยเป็นตาหน่ายคัก โลกค่อยฮ้อน นี่ ใส่เรียบร้อยแล้ว สูงมากๆเลยใส่ดินจนว่าเกือบอันนี้ยังลิบอยู่ กายเครื่องอยู่ใส่ดินนั่น นี่ ต้นมักซิดา ตะวันหนักตะนายเอาเข้าบ้านบ่ไหวอีกซะบ่น้อกะว่าสิเอาเข้าบ้านอยู่ได้ปีนี้ สิหอบเข้าอีกได้บ่มันคือหนักถึง ถ้าบ่รอดก็สิเอาไว้ข้างนอกนี่ละเด้อบ่ไหวดอกเมื่อย เมื่อยขนแล้วขนได้ตั้งแต่พวกสะระแหน่ แล้วก็ใบบักกูดหัวหอมอีหยังจั่งซี้ล่ะเอาเข้าซุมื้อเอาซุปีนั่น พอให้ได้กินผักสดตลอดอะนะก็สิเอาเข้าไปปลูกในไฟก็เลย อันนี้ก็ดีใจอุตส่าห์ปลูกจากเมล็ดมันได้เนาะเฮาก็เลี้ยงมันไว้นั่นล่ะพุ่นน่ะ มันก็งามอยู่เด้พี่น้องจนว่าเป็นหน่วยเนาะมันขูลงซื่อๆมัน ไอ อันหมาข่อยเดี๋ยวมันบ่แม่นว่าขูซื่อๆดอกหมาข่อยมากัดมันนั่นนะหมาน้อยตัวนี้ล่ะ มากัดดอกมันมุนเบิด ลูกข่อยมันดื้อ ดีแล้วนะเอาไว้สูงๆในแนวนี่ล่ะ สิเอาต้นมะนาวลง จะเอาต้นมะนาวลงดินแล้ว ปีหน้าก็คือว่าบ่เก็บเขาเนาะจ้ะเนาะ ตายก็ตายท่อนตัวมันเฮารักษาบ่ได้เด้เพราะว่ามันสูงกว่าบ้านเฮาแล้วไง บักสีดาก็สิอาจสิเอาเขาอยู่ดอกบักสีดาข่อยฮักหลายข่อยอุตส่าห์ปลูกได้เนาะ อันนี้ก็อุตส่าห์ปลูกได้แต่ว่าบ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ยแต่เสียดายคักมึงเนี่ย ข่อยเป็นคนมักปลูกจังซี่ล่ะพุ่นน่ะ ว่าแต่ได้ปลูกก็มีความสุขได้กินบ่ได้กินก็อีกเทื่อนึงหั่นนะ อืม นี่บัดนี้ ปลูกลงดินแล้วเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะต้นบักนาวน้อยข่อย เพาะจากเมล็ดมันเนาะโอ้ดีคัก อันนี้อายุเขาปีเดียวมันถืกไฟพี่น้อง ผักทุกชนิดที่ข่อยปลูกน่ะมันถืกไฟ เพาะที่เขาว่าเพาะอิหยังยากๆหรือว่าอิหยังก็สร้างข่อยเพาะสองมือเท่านั้นแต่แขนงออก ใหญ่ปานพระปาฏิหาริย์ได้ไผบ่เสียก็ต้องเสียเด้อพี่น้องเอ้ยข่อยลองก็เจ้าของแล้ว แม่นแท้ทั่วนี่แห้งสามมือ ถั่วฝักยาวนั่น แต่ว่าต้องเอาน้ำให้ซุ่มๆเด้ ไฟนั่นมันก็สิมีพัดลมในตู้เนาะปั่นวือวือเบิดขึ้นเนาะ